เราทำ captcha ด้วยเวลา login เนี่ย captcha คือให้กรอกตัวเลขอะฮะแล้วก็ login เข้าไป งั้นเดี๋ยวมี robot มา login นะครับ อาจารย์โดนพวกโฆษณาไหมครับ โฆษณา มายาลดความอ้วนอะไรเงี้ย หาเงินทางเน็ต มาในเว็บบอร์ดอะไรพวกเนี้ย เจอบ้างไหมครับ ไม่มี ไม่ค่อยได้ใช้ พวกอาหารเสริมท่านชายอะไรเงี้ย มี พวกโฆษณาพวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี login ต้องสมัครสมาชิกก่อนแล้วถึงจะมาโพสต์เนี่ย ก็มีคนสมัครสมาชิก แล้วก็เขาก็เอา user password ที่ใช้ login ไปใส่โปรแกรมโพสต์อัตโนมัติ พอเช้ามาก็กดปุ่มโพสต์ปุ๊บโพสต์ทีเดียว 50 เว็บ100 เว็บ ถึงแม้ว่าจะมีล็อกต้อง login นะครับเขาก็สมัครสมัครแล้วให้มันโพสต์ นะครับ อัตโนมัติ แต่ถ้ามี captcha เนี่ย โปรแกรมอัตโนมัติก็จะโพสต์อัตโนมัติไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าตัวเลขในรูปคือเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจบ ACL ก่อนครับ จะลองใช้ปลั๊กอิน Captcha ดูนะครับ โอเค แตกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้การใช้งาน Zend เนี่ยง่ายมาก ง่ายมากนะครับ ถ้าเราทำแบบ manual แบบไม่เขียน library เพิ่มเติมนะครับ ก็ สั่ง เพิ่ม include path แค่นั้นเองนะครับ วิธีการก็คือดูโค้ดก่อนนะครับ เราก็สั่ง ini set Ini set include path นะครับ แล้วก็ใส่ path ลงไปนะครับ เช่น path ของเราเป็น ของผมนะครับ เป็น d :\ci training ci แล้วก็ บอกให้ถึง library folder ที่ folder Zend อยู่ folder ที่ folder Zend อยู่นะครับ อยู่ที่ไหนเราก็บอกโฟลเดอร์ไปนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ใน Windows ใช้เครื่องหมายทับได้นะครับ แค่นี้ครับ นะครับ ก็ พอมี inclusion path แล้วเนี่ยนะครับ พอมี inclusion path เนี่ยนะครับ เวลาเราสั่ง require หรือ include อะไรก็ตามนะครับ require หรือ include อะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ได้เป็น absolute path ที่ไม่ได้เป็น absolute path นะครับ เขาก็จะเอา path ใน inclusion เนี่ย include path เนี่ยมาประกอบกัน เพื่อหาไฟล์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมสั่ง include หรือ require นะครับ เขาจะไปหา test.php ที่ไหนนะครับ อันที่หนึ่งคือเขามองโฟลเดอร์ปัจจุบันก่อน จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆคือเขามองหา เนื่องจากว่าเราไม่ได้ขึ้นต้นด้วยทับนะคือเป็น absolute path ไม่ได้ขึ้นต้นนะครับ ไฟล์ test อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีมา include เนี่ยนะครับ เขาจะมองหาจากสิ่งที่ระบุไว้ใน include path ก่อน ซึ่งปกติ include path จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเป็นจุด semicolon สำหรับ Windows ใช้ semicolon สำหรับ Linux ใช้ colon ซึ่งถ้าเราใส่ semicolon ไปบน Linux จะใช้งานไม่ได้ ถ้าเราใส่ semicolon ไปบน Windows จะใช้งานไม่ได้ ก็จะกลับกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีวิธีนะครับว่าเปลี่ยนตัวนี้เป็น colon หรือ semicolon ได้ยังไงนะครับ ปกตินะครับจะมีจุดอยู่ใน include path ด้วย เป็นค่าใน php ini นะครับ include path เนี่ยก็จะรวมจุดเอาไว้ด้วย ก็หมายถึงถ้าสมมุตินะครับผมรัน php ไฟล์ php นะครับรันที่โฟลเดอร์ test อย่างเงี้ยนะครับโฟลเดอร์ main อ่ะ application main อ่ะสมมุติ controller main.php นะครับไฟล์นี้นะครับ ผมเขียนโค้ดแบบนี้ลงไป เขาจะหาไฟล์ test php ที่ไหนครับ ก็ตอบว่าที่จุดที่ที่หนึ่งนะครับ คือที่จุดสำหรับ Windows ก็เป็น semicolon นะครับเขาก็จะหาที่จุดก่อน ที่จุดก็คือโฟลเดอร์ controller นี้ ว่ามีไฟล์ที่ test.php หรือไม่ โอเคไหมครับ ถ้าหาไม่เจอเขาก็จะไปมองที่นี่ครับ ที่ application libraries มีไฟล์ที่ test.php หรือไม่ ถ้าไม่มีอีก ถ้ายังไม่เจอนะครับ ก็จบ include ไม่ได้บอกว่า file not found นะครับ ถ้า include เนี่ย โปรแกรมเราจะทำงานได้ต่อ จะ generate warning ว่า include ไม่ได้ หาไฟล์ไม่เจอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น require require กับ include นะครับทำหน้าที่เหมือนกันทุกประการนะครับ ถ้าเป็น require ก็จะไปหาไฟล์นี้ เนื่องจากว่านี้เป็น relative path นะครับ ไม่รู้ว่าไฟล์อยู่ไหน เขาก็จะหาที่จุดก่อน ที่จุดก็คือ ที่ที่ไฟล์นี้ สั่ง include นะครับ ก็คือไปหาที่ application controller ดูว่ามีไฟล์ test.php หรือไม่ ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีก็ไปหาที่ path ต่อไป ที่เราระบุนะครับ ที่ 2 ไม่เจออีกก็ไปหาที่ 3 ที่ 4 จนจบ include path หาไม่เจอก็ error นะครับ ก็ error ว่าหาไฟล์ไม่เจอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ ตัวแปร include path นะครับ เพราะฉะนั้นเราเซตไปที่ application library แล้วเนี่ยนะครับ ผมต้องการโหลดไฟล์ชื่อว่า acl ร้อนอีกแล้วนะครับ ACL นั้นอยู่ที่โฟลเดอร์ send นะครับ เพราะฉะนั้นผมสั่งว่า require send/acl.php นะครับ หรือ สั่ง require แบบนี้นะครับ ต้อง .php ด้วยนะครับ เป็นชื่อไฟล์ เขาก็จะเอา send acl เนี่ยไปหาดูที่จุดต่างๆนะครับ ที่จุดก็คือ controller slash send slash acl มีไฟล์นี้ไหม ไม่มีครับ เพราะฉะนั้น มาดูที่ location ที่ 2 library slash send slash acl มีไหมครับ มี มีก็จะ require ได้ ทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้น send เนี่ยแค่ นะครับ แค่ set include path นะครับ แล้วก็ include หรือ require file class นั้นเข้ามา ก็จะใช้งานได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าผมต้องการใช้ send นะครับ ก็ เรามาที่ main controller นะครับ มาทำหน้าจอสำหรับ test send ก่อนนะครับ ก็ประกาศฟังก์ชันชื่อ send นะครับ เอาไว้ทดสอบการใช้งาน send เริ่มต้นนะครับ เราก็ set ini set นะครับ ini ขีด set นะ set ค่าเป็นตัวแดงเป็น built-in function นะครับ set ค่าตัวแปรที่ชื่อว่า include path นะครับ ครับ ใน Linux ใช่ไหมครับ ใช้ colon ครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูเรามีตัวแปรเฉพาะครับเดี๋ยวดูต่อนะครับ include path นะครับ ทีนี้ include path ของเดิมอาจจะมีอยู่ ของเดิมอาจจะมีอยู่นะครับ ให้อ่านค่าของเดิมด้วย ini get นะครับ ถ้าเป็น get เนี่ยรับพารามิเตอร์เดียวนะครับ ก็ใช้ชื่อตัวเดิมนะครับ ใช้ชื่อตัวเอง ถ้าสงสัยว่า ini include path เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ ลอง echo ดูได้นะ echo ดูได้นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์บรรทัดนี้แล้วก็ลอง echo ดูนะครับ ผมใช้ ini get ค่าเก่ามาดู เอาแค่นี้นะครับ echo มาดูก่อน ฟังก์ชัน ini get กับ set เนี่ยคืออ่านค่าจากไฟล์ php.ini นะครับ จริงๆ คือไม่ได้อ่านค่าจาก php.ini แต่ว่าค่าต่างๆ เหล่านี้มีอยู่ที่ php.ini นะครับ โอเค echo ini get ตัวแปรชื่อ include path echo มาดูนะครับ งั้นก็เปิด controller ตัวนี้ดู เป็น main slash send นะครับ ได้ค่านี้ออกมานะครับอ๋ออันนี้ผมมีการเซตไว้แล้วอ๋อไม่ผมลง Zend Server เขาก็เลยเซตไว้ให้แบบนี้นะครับ ก็เป็นจุด semicolon ถ้าเป็น Linux ก็จะเห็นเป็น colon แทนนะครับ แล้วก็ได้ดีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ของใครเป็นจุดอย่างเดียวมีไหมครับ เป็น PHP 5 นะครับ ครับ ไม่เป็นไร เป็นอะไรก็ได้ เป็นลำดับการตรวจ เป็นลำดับการหาไฟล์นั่นเองนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ จุด colon เฉยๆจุด colon เฉยๆนะครับอ๋อแล้วก็มี path อื่นๆด้วยถูกไหมครับโอเคบางคนมี1 path บางคนมี2 path บางคนมี3 path ก็แล้วแต่ไม่เป็นไร เราจะเติม path ของเราเพิ่มเข้าไป การเติม path นะครับ เติมอะไรครับ มัน error มัน error ก็แปลว่าผิดกับ error ว่าอะไรครับ ก็สะกดให้ถูกก่อนนะครับ ถ้า not found เนี่ย not found เพราะพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่าครับ ถ้าพิมพ์ชื่อ controller กับชื่อ method ผิดเนี่ยไม่ผมไม่ให้อภัยนะครับ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะครับ ถ้าสะกดตรงนี้ผิดโอเคไม่เป็นไร โอเค เราเห็นหน้าตาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเซตค่าใหม่ โดยเอาค่าเก่ามาด้วย มาต่อท้ายด้วย path ของเรา นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะใช้ ini เซตค่าใหม่ลงไปนะครับ ด้วยการ get ค่าเก่า แล้วก็มาต่อด้วยค่าใหม่นะครับ จุด ทีนี้ ตัว colon หรือ semicolon เนี่ยนะครับ PHP มี constant ตัวหนึ่งชื่อว่า path separator นะครับ ก็พิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ตัวเล็กไม่ได้นะครับ path separator นะครับ para tor ไม่ใช่เป็น ter ถ้าพิมพ์ถูกจะได้สีน้ำเงิน นะครับ path separator เนี่ยเป็นมีค่าเป็นคำว่า colon หรือมีค่าเป็นคำว่า semicolon อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นกับ OS เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่าโค้ดเราเนี่ยพัฒนาบน Windows เสร็จ อัปโหลดไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Linux แล้วทำงานไม่ได้ นะครับ เพราะเราไม่ได้hard code ลงไป path separator แล้วก็ path ใหม่ของเรานะครับ path ใหม่ของเราเนี่ยนะครับ CI มี constant อยู่หลาย ๆ ตัวนะครับที่ บอก path ได้นะครับ บอก path ได้นะครับ เราจะ hard code เขียนไปเลยได้ไหมครับ ได้เขียนว่า d colon backslash หรือ slash training ci library เขียนได้นะครับ แต่ว่าเวลาอัปโหลดไปที่ Linux หรือย้ายเครื่อง ที่ไม่ใช่เป็นไดดีแล้ว มันก็จะไม่ถูกต้องถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวแปรของ CI นะครับ เพื่อบอก System Folder หรือ Application Folder นะครับ ตัวแปรของ CI เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย ดูได้จาก Help นะครับ เขาจะมี Help อยู่ตรงนี้นะ Reserve name reserve name ชื่อสงวนนะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ มี base path ครับ มี app path app path เนี่ยคือมาถึงโฟลเดอร์ application นะครับ app path เนี่ยให้คำตอบถึง application นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัว constant ตัวนี้นะครับ app path นะครับ ต่อด้วยคำว่า app path นะครับ path separator แล้วก็เป็น app path ถ้าใครสงสัยค่าก็ echo มาดูนะครับ ว่า app path เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง app path นั้นให้มาถึงโฟลเดอร์ application เพราะฉะนั้นเราต้องต่อไปที่โฟลเดอร์ library นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากเซตค่าใหม่แล้วลอง echo มาดูก็ได้นะครับ หลังจากเซตค่าใหม่แล้ว echo มาดูว่า path นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ path นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ Echo มาดูใหม่นะครับ หลังจาก ini set แล้วลอง ini get ดูค่าใหม่นะครับ Path แต่ละ path ต้องคั่นด้วย semicolon นะครับ หรือคั่นด้วย colon แล้วแต่ OS นะครับ ถ้ารันแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยก็ยังไม่ควรทำต่อนะครับ โอเค ควรจะแก้ให้ถูกต้องก่อน นะครับ ได้เป็นอย่างนี้นะครับ D colon backslash training ci slash system นะครับ แล้วก็จุดจุดนี่คือ base path นะครับ แล้วก็ต่อด้วยแอป ต่อด้วย path ของแอปนะครับ Path หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ถือว่ายังเป็น path ที่ถูกต้องอยู่นะครับ แต่ slash library นี่มี slash สองครั้งเนี่ยไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้น slash เนี่ยไม่ต้องใส่ slash ไม่ต้องใส่นะครับ โอเค path ก็หน้าตาถูกต้องมากขึ้นนะครับ นะมี slash อันเดียว โอเคแล้วนะครับ จุดๆใช้ได้ครับ นะครับ หน้า library เนี่ยไม่ต้องมี slash ละนะครับ เพราะว่าแอปตัวแปร app path มี slash ปิดท้ายให้แล้ว เราก็ไม่ต้องเติมซ้ำเข้าไป ทีนี้ถึงจุดสำคัญนะครับว่า work หรือไม่ work ก็คือลอง include ไฟล์สักไฟล์หนึ่งใน Xen มานะครับ ในที่นี้เราจะ include ตัว Xen ACL นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ require ในการ include นะครับ แล้วก็ระบุชื่อว่า Xen ACL อันนี้เป็นชื่อไฟล์เพราะฉะนั้น case sensitive นะครับ อะไรที่เป็นชื่อไฟล์เนี่ยพยายามให้เป็น case sensitive ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาไปอยู่บน Linux แล้ว อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ บน Windows ทำงานได้ นะ พอเรา อัปโหลด ของเราไปไว้ที่ Linux ไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียน กลับว่าทำงานไม่ได้นะครับ แค่นี้ครับ ลองดูว่าหน้านี้Echo อะไรก็ได้ Echo OK ออกมาดูก็ได้ เห็น OK ไหม หรือว่าจะเห็น Error แทนนะครับ เห็นโอเคใช้ได้นะครับ นะครับ Zend เนี่ยมีไฟล์หลายตัวนะครับ ลอง require มาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ require send slash pdf progress bar q registry ได้หมดเลยนะครับ เขาก็ถ้าไม่ขึ้น error ถือว่าถูกต้อง มีใคร error ไหมครับ ถ้า error ลองเช็คดูนะครับ พวก ในเซตพวกนี้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถใช้ library ต่างๆของ Zend ได้แล้วนะครับ ก็เรา require ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถใช้ คลาสต่างๆนะครับ ลองเขียนโค้ดดูอีกสักบรรทัดหนึ่งนะครับว่า สามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ dollar sign ACL เท่ากับ Zend อันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตามนี้เลยนะครับ case sensitive นะครับ เท่ากับ new send ACL นะครับ new class new object ขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วลอง refresh หน้าเว็บดูนะครับ ว่า ระบบยังทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับ เพิ่มบรรทัดนี้หลังจาก require เข้ามาแล้วนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กสำคัญนะครับ ตัวแปรเท่ากับ new send acl เปิดปิดวงเล็บนะครับ ถ้า refresh แล้วไม่ error ก็ถือว่าถูกต้องละนะครับ แค่นั้นเอง refresh แล้วยังโอเคอยู่ แค่นี้นะครับ refresh แล้วโอเคอยู่ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ มีใคร error ไหมครับ โอเค ถ้างั้นเราต้องไปต่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู concept ของ ACL นะครับ ACL set ACL คือ Access Control List นะครับ ไอเดียเบื้องหลังเนี่ยก็คือ การ กำหนดสิทธิ์ที่มีลำดับชั้นนะครับ การกำหนดสิทธิ์ที่มีลำดับชั้น นะครับ concept ที่อาจารย์อาจจะคุ้นเคยคือ user กับ group user กับ group นะครับ ถ้าเรามีกรุ๊ปอยู่นะครับกรุ๊ป1นะครับ กรุ๊ป1มีสมาชิกคือ user 1 user 2นะครับ กรุ๊ป2ก็มีสมาชิกอีกนะครับ เป็น user 3 user 4ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ แบบง่ายๆคือ user แต่ละคนนะครับ เป็นสมาชิกได้แค่กลุ่มเดียว เป็นสมาชิกได้แค่กลุ่มเดียวนะครับ นึกออกนะครับ เป็นแม่ลูกความสัมพันธ์แบบ parent child นะครับ เป็น มี user สังกัดได้กลุ่มเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะมี สิ่งของที่เราต้องการกำหนดสิทธิ์นะครับ เช่น การใช้งานห้อง มีตึกกับห้องนะครับ มีตึกกับห้องนะครับ ผมสมมุติว่าเป็นตึกนะครับ building 1 ใน building ในตึก1นะครับ มีห้องสัก 20 ห้องนะครับ room 1ถึง room 20 นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง room 20 นะครับ มี 20 ห้อง ตึก2ครับก็มีพอๆกันนะครับ มีสัก 30 ห้องนะครับ ถ้าอาจารย์ต้องการกำหนดสิทธิ์นะครับกำหนดสิทธิ์ว่าใคร หรือกลุ่มไหนนะครับใช้งานไหนได้ห้องไหนได้ นะครับ เราก็จะ กำหนดสิทธิ์ แบบง่ายกับแบบยากแบบง่ายก็คือกำหนดสิทธิ์ไปที่กลุ่ม นะครับตัวอย่างเช่นผมบอกว่ากลุ่ม1นะครับใช้ตึก1ได้กลุ่ม2ใช้ตึก2ได้ ก็แยกกลุ่มกันตามตึกนะครับกลุ่ม1นะครับใช้ ตึก1ได้ทุกห้องกลุ่ม2ใช้ตึก2ได้ทุกห้อง เวลากำหนดสิทธิ์เราจะกำหนดแบบนี้ไหมครับบอกว่า user 1ใช้งานห้อง1ได้ ใช้งาน user 1ใช้งานห้อง2ได้ไล่ไปเรื่อย user 1นะครับใช้งาน20ห้องได้ แล้วก็มา user 2ใช้งานได้20ห้อง การกำหนดแบบนี้มันเป็นไงครับ มันเยอะนะครับถ้าเรากำหนดละเอียดอย่างนั้นนะครับปกติเราก็จะกำหนดว่า กลุ่ม1ใช้ตึก1ได้ ถ้าบอกว่าใช้ตึก1ได้แปลว่าใช้ได้ทุกห้องไม่มีข้อยกเว้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กับการกำหนดว่า user 1 user 1นะครับใช้ตึก1ได้ กับกลุ่ม1ใช้ตึก1ได้ความหมายเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกันนะความหมายก็จะเป็นว่า user 1นั้น ใช้ตึก1ได้แต่ user 2เนี่ยไม่ได้บอก ก็แปลว่าไม่มีสิทธิ์ ถูกไหมครับ ถ้าไม่ได้บอกไม่ได้กำหนดชัดเจนถือว่าไม่มีสิทธิ์ ทีนี้นะครับลองดูใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าผมบอกว่ากลุ่มuser 1ใช้ตึก1ได้ และ user 2ก็ใช้ตึก1ได้ บอกเป็นรายคนเลยนะครับ ผมเขียนเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับ user 1ใช้ตึก1ได้และ user 2ก็ใช้ตึก1ได้ เทียบกับ กลุ่ม1ใช้ตึก1ได้ ความหมายเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกัน ผลเท่ากัน อันไหนดีกว่าครับ อันที่2ดีกว่า นะครับ ความหมายณตอนนี้เท่ากัน แต่ความหมายในอนาคตไม่เท่ากัน นะครับ ถ้ามี user 3มี user คนใหม่นะครับเข้าร่วมกลุ่ม1เขาจะได้สิทธิ์ใช้ตึก1ไหมครับ ไม่ได้ถ้าเราใช้แบบนี้เราต้องมากำหนดสิทธิ์ใหม่ นะครับแต่ถ้าเรากำหนดไว้ที่กลุ่ม คนเข้ามาใหม่ก็ได้สิทธิ์นั้นไปทันที นะครับ ถ้ามีการอาจารย์มีการตกแต่งห้องขึ้นมาใหม่นะครับ เราบอกไว้ทั้งตึกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้งตึกห้องใหม่ก็ใช้ได้ด้วย อย่างนี้เป็นต้น ไม่ต้องมากำหนดเป็นรายห้อง เพราะฉะนั้นจำนวนกฎ มันจะน้อยนะครับ แล้วก็ เข้าใจง่าย ไม่ต้องแจงละเอียดเห็นกันตาลายเลย ถ้าเรามี Object เยอะๆ การมี Object เยอะๆเนี่ยเราก็จะกรุ๊ปรวมกันนะครับกรุ๊ปรวมกัน แล้วก็ ใช้กำหนดสิทธิกรุ๊ปแทน เพราะว่าจะ manage ง่ายมากนะครับ เช่นในอนาคตนะครับ user 1เนี่ย เปลี่ยนมาอยู่ในกลุ่ม2